เอาเป็นยังไงบ้างกับการสัมภาษณ์คู่ครั้งแรก
ค่ะก็ครั้งแรกจริงๆค่ะครั้งแรกจริงๆค่ะใช่เพราะว่าไม่เคยสัมภาษณ์คู่ เพราะว่าเราเพิ่งฟรีแลนซ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การทำงานอาจจะแบบที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้เจอกันค่ะ
พอมางานเขาเจ้าบ้านเขาต้อนรับดีไหมครับ
ค่ะ
เจ้าบ้านเขาต้อนรับดีไหม
ตอบสิคะ
ดีไม้เขารอ
เอาเหรอ
ใครหรอ
หนูว่ารอ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าจริงๆมาถึงสักพักแล้วแต่ว่าต้องรอคิวค่ะ
โอ้ยเป็นคนยังไง
แต่ว่าเขายังไม่เคยมาเดินงานแบบนี้ครับแล้วก็เราก็เลยต้องแบบดูแลเขาเป็นเจ้าบ้านที่ดี
คือมาในฐานะเจ้าบ้านเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่านี่คือ รัชดานี่คือบ้านของผม
อ่า
คุณจะปากสั่นค่ะอย่าปากสั่น
สมัยก่อนพี่สาต้องรอแบบนี้ไหมคะ
ค่ะ รออะไรคะไม่ไม่
จริงๆมาแล้วมันมีความเคอะเขินมาว่าทุกคนต้องจับจ้อง
ค่ะ เอาจริงๆก็คือขนาดคิวเดินคู่ยังไม่รู้เลยเพิ่งรู้หน้างานเนี่ยแหละค่ะว่าต้องเดินคู่กันแต่ว่า
ครับ
เออรู้แค่ว่าเออเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมงานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใน part ของที่สาตื่นเต้นไหม ต้องมาเดินคู่กับเขา
เออ
ตอนแรกไม่ตื่นเต้นครับตอนนี้ตื่นเต้น
ก็ ยืนนิ่งๆก็ได้ค่ะ
อุ้ย
ครับ
ค่ะ
พี่สาตื่นเต้นไหมลูก
ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
เออนิดนึงค่ะเพราะว่าแบบแฟนๆมากันเยอะมากแฟนๆเขาด้วยแฟนคลับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างของพี่กันดูแสดงออกว่าเขา
ค่ะ
ไม่เป็นตัวเอง
เหรอคะ
เป็นตัวเองอยู่ครับ นี่ทุกเองนะพี่กัน
ค่ะ
พี่การตื่นเต้นไหมพี่การ
ไม่ ฮะ
ตื่นเต้นไหม
พี่การตื่นเต้นไหม
ฟังคำถามก็สิพี่กัน
จะตื่นเต้น
พี่ฟังคำถาม
ตอนนี้แหละครับเพราะว่าไม่เคยสัมภาษณ์ด้วยกันครับ
แล้วอย่างพอคิดไปว่าตอนที่เรามาสัมภาษณ์คู่กันคิดไหมว่าจะมีคำถามไหนที่ถามมาแล้วเราตอบไม่ได้หรืออยากให้ถาม มีไหมมีคำถามไหนที่อยากให้พี่ถามพี่กัน
ถามได้เลยครับ ช่วยหน่อย
ตอนนี้พี่ๆก็เงียบมาก
ไม่พี่
พี่ตั้งใจฟังมากที่สาเนี่ย
อ๋อตั้งใจฟัง
แต่วันนี้เดินมาแสดงว่าถ้าพี่บอยเห็นแล้วเขาเห็นว่าเคมีมันได้ก็คืออนาคตร่วมงานกันเลย
ค่ะร่วมงานกันได้ก็ร่วมงานกันก่อนหน้านี้ก็ร่วมงานกันแล้วไง
ใช่ครับร่วมงานกันแล้วไปร้องเพลงในรายการให้ผมอะไรเงี้ย
ละครนะ
นี่เดี๋ยวพา
นี่ชวนไง ละครเนี่ยผมอ่ะเกรงใจครับเกรงใจทั้งเขาแล้วก็ช่างไฟที่เขาจะต้องจัด
ละคร
<laughs> ว่าจะจัดไฟยังไงให้มันแบบใกล้เคียงกันครับ
อันนั้นเป็นปัญหาของเขานะ
ปัญหาของเขา
จริงเหรอ
ปัญหาของช่างไฟไงไม่ใช่ปัญหาของแอน
ผมก็ไม่ติดครับก็ทำงานด้วยกันได้
ไม่ แต่การเคยพูดว่าเดี๋ยวการไปเสนอโปรเจกต์ให้ชวนพี่สาวมาทำงานด้วยกัน
ได้ค่ะได้
นี่มีร่วมใจกันนะ
return เลยไหม
นี่เดี๋ยวจะต้องพาไปแนะนำ
เอาใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
คุณบอยหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องพาไปแนะนำกับคุณบอยหรือเปล่า
แนะนำเลย
เอาเหงื่อแตก
อ๋อก็รู้จัก
ทุกคนรู้จักแล้ว
เอาไม่งั้น พี่การด้วยความฐานะเราเป็นเจ้าภาพเราพาที่สามไปแนะนำคุณบอยแนะนำว่าอะไร
เดี๋ยวต้องพาไปเนี่ย
เขารู้จักแล้วครับพี่บอยอ่ะรู้จัก
อ๋อ
อย่างเป็นทางการไง
มาตั้งแต่
ไม่ใช่แต่ไม่เนี่ยเดี๋ยวต้องไปเจอไงจะต้องพาไปยังไง
เขาเป็นนักแสดงอิสระ
พี่บอยครับพี่ตาครับ
พี่บอยครับ ทิสาครับ
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อแล้ว
ยังไงต่อ
ตอนนี้เขาฟรีแลนซ์แล้วนะครับ
ไงต่อ
สามารถรับงานช่องเราได้ครับ
คือเรารับบทเป็นผู้จัดการเหรอคะ
ผู้จัดแจง
ผู้จัดการหรือ
ก็เป็น
พี่ๆดูสนุกอะ
สนุกอ่ะ ช่วยหน่อยครับคุณ
ค่ะ
นะครับ
ก็เขาถามคุณอยู่
เออ
พี่ๆเขาถามคุณอยู่
ยังไง ผู้จัดการหรือผู้จัด
ไม่พี่ถ
การหรือยังไง
ค่ะ
ามอนาคตถ้าต้องร่วมงานจริงๆเล่นละครด้วยกันจริงมันจะไม่เขินกันหรอด้วยความที่เรารู้จักกันมานาน
ไม่มั้งค่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่นะ
ไม่น่าค่ะไม่น่า
พี่การเขินไหมคะพี่ฝากเขาอ่ะ
ไม่
ไม่เขินเลยเหรอ
เขินเลยเขินพี่ๆตอนนี้คือแบบว่า คือทำหน้าแบบว่า
เขินแม่เขาหรือเปล่าแม่เขามาด้วยเนาะ
อ๋อเมื่อกี้
พี่จ้องอยู่จ้องอยู่
ใช่ครับ
ยืนจ้องอยู่
ข้างหลัง
แม่เขายืนจ้อง แม่เขายืนจ้อง
แม่ยืนจ้อง
อยากให้แม่เขามาด้วยจัง
เสร็จเสร็จยังครับเนี่ย
จริงๆเนี่ยสมมติว่าต้องร่วมงานด้วยกันแล้วมันต้องเล่นฉากแบบว่าพระนางอะไรอย่างเงี้ยมันจะเขินไหมจ้องตากันโรแมนติกหวานซึ้งอย่างเงี้ย
ไม่รู้ไม่มั้งค่ะถ้าเป็นการทำงานมันก็เป็นเป็นตัวละครไง
พี่การเขินไหมครับถ้าจ้องตาฐิสา
เป็นตัวละครครับก็ไม่เขินก็ด้วยความที่เราก็ เคยทำงานกันมาอยู่แล้วแล้วก็คิดว่าพอ part การทำงานแล้วก็แยกแยะได้ครับ
ไปเห็นช่วงนี้กันจะเข้าไปคอมเมนต์ของไอจีที่สาอยู่บ่อยๆ
พี่สาวยืน
ครับ
มันปลดล็อกอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ตามโอกาสครับตามโอกาสที่คิดว่า อยากเข้าไปเม้นอะไรเงี้ยครับ
วันนี้ก่อนออกมาคิดไหมคะว่าโอ้ยคนจะ
จะมายืนคู่กันอย่างนี้
กินกันขนาดนี้อะไรเงี้ย
ไม่คิดเนาะ
อะไรนะคะถามว่าอะไรนะ
ตอนที่เดินออกมาคิดไหมว่าแบบโอ้คนจะแบบว่าโฟกัสเราขนาดนี้
ค่ะ ก็ไม่มั้งค่ะไม่
ไม่ได้โฟกัสมากเนาะ
พี่ๆน่าจะโฟกัสมากที่สุดแล้วค่ะ
จริงเหรอ
เพราะจริงๆแฟนคลับส่วนมากมีแต่แบบของน้องๆเนาะแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ ตอนนี้พี่ๆน่าจะโฟกัสมากที่สุด ใช่
มันก็ถูกพี่ถามมัน
เด็กๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหม
ก็ถูกมันก็ถูกพี่ไม่คิดว่าพี่จะได้เห็นภาพนี้ไง ได้เห็น
เอาจริงๆเหมือนพี่ๆอ่ะสนุกสุดแล้วตอนเนี้ย
จะเห็นภาพนี้บ่อยขึ้นไหมคะ เวลาปวดหัวเราปวดหัวเรา
นึกว่าเขาเรียกละครจะเล่นแล้ว
จะเห็น
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งอะฮะ
พี่ไม่รอสัมภาษณ์คนอื่นต่อ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนอื่นเขา
ไม่เป็นไรรอได้รอได้
รอได้รอได้
อ๋อ
จะเห็นภาพแบบนี้บ่อยขึ้นไหมคะจะควงกันออกงานบ่อยขึ้นไหมคะ
ถ้ามีงานจ้างมานะคะก็คง
ลองจ้างดู
ลองจ้างดู
จ้างใน rate ไหน rate ราคาแยกหรือ rate ราคาคู่
เราได้ค่าตัวหมดเลย
เอาเลนไหนเจ้าเลนไหน
อะไรนะ
หนูได้ค่าตัวหมดเลยได้ไหม
อุ้ย ถ้าหนูรับค่าตัวหมดเลยเนี่ยพี่คิดเลยนะพี่หา
ก็ใช่ไง ก็เลยคิดว่า rate เดี่ยวหรือ rate ราคาคู่
คุณได้คนเดียวเหรอครับ
ได้ไหม
ผมไปถึงเพื่ออะไรครับ
ก็ไปเพื่อคุณไง
ถ้าเขารับราคาคู่คุณจะโอเคไหมล่ะเออเขารับอ่ะเขารับบทอ่ะ
ก็ให้ผมท่านหน่อยเถอะ
วันนี้ไม่วันนี้คือการดูเจ็บคอน้อยไม่ค่อยมีเสียง
ก็แต่ให้ผมสักหน่อยเถอะ
ปกติสู้มือมากเลยนะวันนี้ไม่สู้เลยอ่ะ
ปกติพูดไม่หยุดปุ๊บไม่มีเสียงจิบน้ำก่อน
พอ อย่าบอกอย่าบอกพอเถอะ
เป็นห่วงน้อง
หมดแล้วหมดแล้ว
insert ค่ะ insert ค่ะ
โอเคครับ
ไม่อยู่ๆก็แพ้